ครับ 75 สุรศักดิ์หมื่นแก้วครับ K2 ENDURO MORIN JOMTHAI by YRC5 Racing Team ครับ แล้วก็ในเลขต่อไปครับ 228 นะฮะ
ครับยศวัฒน์ เลขวรรณวิจิตรนะครับผม
CP2 Racing Team ครับ
ครับต่อเนื่องมาที่หมายเลข39ครับสำหรับกฤษสิงหเทพในกฤษที่14ครับ
ครับ CP2 Racing Team ฮะกริดต่อมาครับ
ครับ
หมายเลข 10 ครับ พี่ก๊อกน้ำ
ครับผม
พนรักษ์เติมไตรรัตน์ครับโจ Racing Team 66
ในกฤษ 15ครับ ต่อเนื่องมาที่รถหมายเลข13ครับสำหรับทางฝั่งของกรวิวัฒน์จิรพีรพัฒน์นะครับผม มาที่หมายเลข
420 ครับชัยพฤก
ชายพฤกษ์การค่าย
ษ์กันต่ายฮะ K2 Enduro Morin JOMTHAI ครับ
ครับผม หมายเลข72ในกริด18ครับสำหรับพงษ์พัฒน์รักจิตนะครับ
ครับและในกริดต่อมา
มาที่แถวที่7ครับ619ครับนี่คือคุณสุประโชคสุขมณีครับ
หวานเย็น Racing Team
ครับผมกริด20ครับรถหมายเลข57ครับพี่มิก
ครับ 57 อภิวัตรเจียงยี่ครับ จาก K2 ENDURO Morin JOMTHAI by YRC5 Racing Team ครับ
ครับ 66ในกริด21ครับทัศพรภูลพันธ์ครับ
จากโจ้ Racing 66 ฮะ
และ1คันเหงาๆในแถวที่8กริดที่22รถหมายเลข69ครับ
วรันเหล่าสุ
สู้ๆครับพี่ fighting ครับนี่ครับ
ครับ CP2 ฮะ
ไม่เหงาหรอกดูพิตตี้เขาสิน่ารักจนนี่โอ้โห22คัน22 grid start ครับแบ่งคลาสครับเป็น ในเรื่องราวของคลาสนี่ครับ starting grid ครับไล่กันดูอีกทีครับแถวแรกมีวรัตน์นะครับมี เนี่ยครับใน25นะครับในพี่มิกไล่ดูตามนี้เลยครับหน้าจอมองเห็นไหมพี่
ครับ เห็นอยู่ฮะเห็นอยู่ครับ ผมกำลังสงสัยว่าผล qualify กับผลออกมันทำไมมันไม่ชน
ไม่พี่ อันนี้มันคือ แพ็กที่2
อ๋อมันต้องมี final อีกนี่หว่า
ป้าย1นาทีครับ
ครับในรุ่นนี้นะฮะเราจะทำการแข่งขันกันทั้งหมด 5 รอบสนามด้วยกันนะครับในส่วนของ Yamaha MT 680 cc Up Class A และ B นะฮะ
ครับผม
คุณ
รัก
นี่ฮะในส่วนของคอมเมนต์ทางบ้านนะ66นะโจครับ MT เบอร์ 13นะฮะคุณ ปาคุมิบอกว่า 13 75 สู้ๆครับ224พิษณุโลกฮะจากคุณแบงค์ครับคุณขวัญบอกว่า 99นะฮะ13จากคุณอาแมนครับรักใครเชียร์ใครพิมพ์เข้ามาได้เลยนะฮะเอาใจช่วยครับนิว99ฮะจากคุณเชษชันนะครับ420ชัยพฤกษ์หล่อมากฮะจากคุณหวานนี่ฟ้านะครับ26ลุยกำลังใจจาก444ครับนะฮะก็ขอบคุณด้วยนะฮะรักใครเชียร์ใครพิมพ์เข้ามาได้เลยนะครับจะพยายามอ่านให้ได้ทุกคอมเมนต์นะครับ รถค่อนข้างเยอะฮะรุ่นนี้
เยอะเลยครับป้าย3นาทีขึ้นไปเป็นที่เรียบร้อยครับกองเชียร์ออกล่มหุบป้ายออกครับ
ผมไม่ดูแล้วได้ไหมพิตตี้เนี่ยผมดูกองเชียร์
โอ้โห ได้ข่าวว่าพี่เป็นคนรักครอบครัวไหมเหรอ
ใช่ครับผมรักครอบครัวฮะแต่พอดีวันนี้ผมมาทำงานไงทุกสิ่งที่ผมทำคือทำเพื่องาน
อ๋อ คือไม่ได้รักครอบครัวตัวเองไปรักครอบครัวคนอื่นซะงั้นนะครับ
เฮ้ยเกินไปเกินไป เอาละเดี๋ยวเรามาดูการแข่งขันกันครับรุ่นนี้ ขออนุญาตนะครับยินดีต้อนรับด้วยนะครับน้องๆจากวิทยาลัยเทคโนโลยีณัชวินครับผม
ยินดีต้อนรับด้วยนะครับส่งเสียงกรี๊ดกราร์ดหน่อยลูก
ต้องบอก เลยว่าน้องๆจาก อาชีวศึกษาที่มาเชียร์วันนี้มาเยอะมากเยอะจริงๆมาแบบแน่นๆกันเลยนะฮะก็ยินดีต้อนรับทุกๆสถาบันด้วยนะฮะ
ครับ
โอ้โห
น้องๆ Moto Challenge นี่ก็แข่งกันโน่นนะ race 2ในช่วงบ่าย2เลยนะ
ครับใช่ฮะ
ครับอย่าเพิ่งหมดแรงนะครับนี่ครับดู Pretty Girl จากยามาฮ่าสาวสวย2คนหน่อยนะครับ
ใครอยู่โซนนี้ก็ยังมาทันนะมานั่งดูกันที่สนามพี่ตั้นนี่ก็เดิน
พี่ตั้นครับเราอยู่นี่ครับพี่เราไม่ต้องไปปิดโซนพี่ ปิดโซนปล่อยให้จานฮอปแล้วก็จานแบงเขาดูแลไป
โหยกองเชียร์เบอร์10เยอะมากเลยฮะพันนรักษ์เติมไตรรัตน์จากโจ้เรซิ่ง66เลยฮะกองเชียร์เพียบเลย
เบอร์ 10โอ้เบอร์10เดี๋ยวนะเนี่ยหมายเลข10คือใครครับเนี่ย
ปรากฏ ฮะหมายเลข10พันนรักษ์
นี่ พันลักษ์เติมไตรรัตน์ครับคลาส A อยู่ grid ที่15ครับกองเชียร์อุ้ยนี่ เยอะเลยนี่ 10 10 10 and 10
ครับในส่วนของคะแนนสะสมนะฮะต้องบอกว่าในรุ่นของ
ครับ
Yamaha MT 680 เนี่ยคลาส B นะฮะ ผู้ที่ได้มีคะแนนสะสมเยอะที่สุดคือหมายเลข39กฤษสิงหเทพฮะ และเขาเนี่ยสตาร์ทอยู่ในอันดับที่14
หมายเลข 39
overall อุ้ย ลำบากอยู่นะ
คะแนนห่างไหมพี่มิกห่างเท่าไหร่อ่ะ
ห่างแค่3แต้มเอง
จริงเหรอ
ใช่
แล้วอันดับ2อ่ะ71เหรอ อันดับอยู่สตาร์ทอันดับ 9
71 ชาคริตวีรชาเนี่ยอยู่ข้างหน้า39ตั้งหลายกริดนะ
โอ้โห
ขออนุญาตหน่อยนะครับ
ครับผม
ครับ
ทีมที่รู้ว่ารถตัวเองเนี่ยเข้าอันดับ 1 2 3 ให้รีบทีมช่างครับรีบเอาอุปกรณ์ค้ำยัน
ครับ เดี๋ยว
ไปรอที่บริเวณจุดจอดสัมภาษณ์ แล้วพอเสร็จแล้วอ่ะพอสัมภาษณ์เสร็จอ่ะ
ครับ
ห้ามเอารถกลับไปที่ pit ตัวเองนะครับ ต้องเอารถไปตรวจสภาพไม่งั้นเดี๋ยวมัน
เอาไปตรวจสภาพ
DQ disqualify ฉะนั้น
อ๋อ
ให้บีบทีมช่างด้วย ข้างหลังพี่อยู่ข้างหลังพี่15ไม่พี่จะชนะแล้วใช่ไหมถึงได้โอ้
ซ้อมเลย
ซ้อมไปก่อน
โห
โอ
ซ้อมไปก่อน
โคตร้
ย
โอ้โคตรขิงอ่ะ
ของพี่คลาส A หรือคลาส B เนี่ยอย่าบอกว่าคลาส B มาเวลาทะลุปุ๊บนี่เรียบร้อยเลยนะ
การแข่งขันยังไม่ทันเริ่มทีมงานยก
ยังไม่ทันเริ่มเลย
stand ไปรอ parc fermé แล้วคิดดูแล้วกัน
โอ้โห ที่น่าสนใจวันที่พี่มิกบอกไปครับคะแนนสะสมมันโอ้โหใกล้กันมากๆครับเพราะว่า
ครับ ใช่
ในวันนี้นอกจากแข่งใน race ที่2แล้วก็มีแชมป์ประจำปีด้วย
ใช่ครับ
อ่ะ เดี๋ยวนะฮะ Forty Garage ครับ Forty Garage เขาไปรอแล้วนะครับไปเอาขาค้ำยันไปรอแล้วบอกว่าเดี๋ยวรถได้ที่หนึ่งแล้ว
ผมถามพี่มิกแล้วเมื่อกี้พี่ทีบอกว่าอุปกรณ์ค้ำยันมันคืออะไรวะเขาเรียกว่าอะไรพี่มิกเขาเรียกว่าอะไรนะ stand
stand
โอ้
stand
stand
อุปกรณ์ค้ำยัน
คือเดี๋ยว บางที่เขาก็ไม่ได้เป็น stand เป็นตัวตั้งสอดเข้าไปเราก็เลยเรียกให้มัน
อ๋อเป็นตัวตั้ง
overall
โอ้ โอเคตามนั้นแหละครับ
เดี๋ยวให้หยิบ stand ไปเดี๋ยวเขาหยิบโพเดียมไปด้วยทำไงอ่ะทีนี้ นึกออกว่า
ครับผม
กราบขอบพระคุณพี่ดีเจที3สลึงด้วยนะครับ
ครับ
ครับเฮ้ยเขารู้ใช่ไหมว่านี่ warm up
เฮ้ยเหมือนอะไรหลุด
warm up warm up เอ้าตกใจ
อ๋อมันเป็น
มันเป็นมุมกล้อง
มุมกล้อง
โหตกใจเลยอะ
มุมกล้องไอ้ก๊อกใจเย็นมุมกล้อง
เห็นแล้วเฮ้ยอะไรหลุดวะ
พี่ก๊อกเฮ้ยทีผมก็ตกใจตามไปด้วย
อ่ะ
ใช่ไหม
เดี๋ยวนะฮะ
เมื่อกี้แบบอ่านไม่มองมาดิ
CP2 โคตรขิงเลยครับ
ครับ
ยังไงครับ
พอบอกว่าถ้าเกิดรู้ว่าตัวเองชนะเนี่ยให้เอา stand ไปรอไม่เอาไปรอแล้ว
ไปรอเลย โอ้
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันครับตอนนี้รถแข่งกำลังทยอยกลับมาประจำ grid start เพื่อทำการแข่งขันกันทั้งหมด 5 รอบสนามครับในส่วนของ Yamaha MT 680 Class A และ B นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครจะได้ holeshot แต่ผมว่าคนที่น่าลุ้นน่ะมีอยู่ 2 คัน หมายเลข 99 กับ 25 ใน Class A นะฮะเพราะว่าเวลา qualify นี่ค่อนข้างใกล้เคียงกันอยู่นะฮะ
Qualify มาดีเลยพี่เวลานี้แล้วก็ top speed ทางตรงนะครับตรง speed trap ก่อนยกยูเทิร์นโค้งสามนี่มาแบบยังไงครับ
เปล่า ไอ้เหี้ยเมื่อกี้เจ้าหน้าที่มาแชลมึงดึงขึ้นอ่ะไอ้ที่เห็นข้าวหลามชัดมากเลยไอ้เหี้ย ไปบอกเจ้า
อ่ะเดี๋ยวดูฮะตอนนี้รถแข่งกำลังจัด grid กันอยู่นะครับ ก่อนที่จะ แข่งขันกันนะฮะ5 รอบสนามครับติดตามชมกันได้เลยฮะเอาละครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ธงแดงออกครับไฟสัญญาณติดขึ้นมา ดับลงแล้วฮะรถปล่อยตัวครับ
เอาครับ holeshot แรกจะเป็นใคร
ครับผมน่าจะเป็นหมายเลข 99 ครับนี่ฮะผู้นำ
เจ้าของโพเจ้าของโพ
มาแล้วปาดมาแล้วครับ โอ้โห
99 ฮะวรัต
ขวาแรงแรง โค้งขวาอย่างรุนแรงครับ
เรืองเดช จาก27 การาดฮะตอนนี้ขึ้นเป็นผู้นำ
อุ้ยแล้วหายเลย
โอ้ปาดขวาสวยมากครับคือปาดอย่างเงี้ยเหลือแต่ขนมปังเลยหน้าเค้กหมดเลย
ฮะก็ออกมาผ่าน้โค้ง1มาได้โค้ง2มาได้ยาวๆเลยครับตอนนี้กำลังเข้าสู่โค้ง3ฮะส่วนอันดับ2ผมยังไม่แน่ใจนะเป็นหมายเลขอะไรเดี๋ยวต้องรอสักครู่หนึ่ง
โอ คุณผู้ชมครับออกตัวปุ๊บโค้งแรก220 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
โอ้โห
สถิติจาก
จตุพร
จตุพรตั้งรัตนวลีโอ้โหหมายเลข
หมายเลข 917
917 ครับแรงจริงครับ ส่วนชาคิดวิรชาน่าจะเข้าใจผิดครับ
ยังไงครับ
อันนี้ MT 680 พี่เขาเข้าโค้งแรกความเร็ว81 กิโลเมตร
เดี๋ยว
เบรก
ใช่เหรอ
เบรกอะไรขนาดนี้มึงดู เบรกอะไรขนาดนั้นวะ
เออทำไม81 วะ
ครับ พี่
81จริง
ครับพี่เข้าความเร็วเท่าแอร์ล็อกเลยนะพี่ โอ้พี่
มาดูกันเกมการแข่งขันกันต่อนะครับ ตอนนี้วรัตน์เรืองเดชหมายเลข
ครับ
99 ฮะยืดออกมาเลยครับจากกลุ่ม ส่วนอันดับ 2 ตอนนี้พยายามไล่อยู่นะฮะน่าจะเป็นหมายเลข 25 หรือเปล่าครับ
ขออนุญาตเชียร์ลูกพี่อย่างออกหน้าออกตานะครับนิติบุตรสกุลอุดมธรรมครับผมอยากเจอพี่ที่โพเดียมมานานมากแล้ว
ครับ ต้องนี่พี่นิติบุตรลุ้นเรื่องเดียววันนี้
เรื่องอะไร
ทะลุ
เอาเหรอ
ถ้าไม่ทะลุโพเดียมแน่นอนนะพี่นิติบุตร
พี่ครับโฟตี้กาลาดเข้ามาเยอะนะครับเสื้อส้มๆครับพี่
ครับ ครับ
เสื้อเหลืองๆเนี่ยครับพี่แขนดำนี่โฟตี้กาลาดครับพี่
ครับผม
เขาอยู่ในรับหมายเลข 40โอ้ยอันดับ 4 overall ด้วย
ครับนี่หมายเลข 40 ครับ อ้าว
คิดไป
ทีมงานโฟตี้กาลาดทำงานให้ดีนะครับอย่าทะลุอย่างเดียวได้ถ้วยครับ
ครับ
นะครับคลาส A คลาส B ranking เท่าไหร่ครับอาจารย์ก๊อกครับอาจารย์นิกกี้ครับ
2 นาที 2 นาทีถ้วนครับ
2ถ้วนนะครับ
มาแล้วครับ เวลาโอ้โห
อันดับหนึ่งตอนนี้
ห่าง 3 วิเลยเหรอรอบแรก
ใช่อันดับหนึ่งครับ99วรัตน์เรืองเดชอันดับ2หมายเลข25ทัศน์พิงพิทยากุลอันดับ3หมายเลข917ครับจตุพรตั้งรัตนวาลีอันดับ4 overall เป็นอันดับ1ในรุ่นคลาส B คือหมายเลข35 นิติพัฒน์อาสาครับและอันดับ2ในคลาส
ครับ
B ตอนนี้เป็นหมายเลข40ครับนิติบุตรสุกุลอุดมธรรมครับอันดับ4ในคลาส A ครับหมายเลข26พงศิษฐ์ขลากระโทกฮะ
ครับ
และอันดับ3ในคลาส B คือหมายเลข9ไซซ่าฮะ ตอนนี้
ทีนี้ ต้องลุ้นครับในส่วนของคลาส B
ครับ
Time Ranking อย่าทะลุ A ตอนนี้เนี่ยน่าเป็นห่วงมากเพราะว่า A มีรถอยู่ในจำนวนการแข่งขันเนี่ย5คัน
ครับผม
ครับ
นะครับก็น่าจะ เต็มตามจำนวนชาร์จพอดี
อ่าฮะ
ส่วน B เนี่ยครับโอ้ล้นหลามเลยครับ MT ครับมากันเพียบเลยครับ ตอนนี้ B ที่นำอยู่อันดับหนึ่งนะครับน่าจะเป็นนิพัฒน์อาญาตามด้วยนิติบุตรสกุลอุดมธรรมนะครับ
นิติพัฒน์อาสา
นิติพัฒน์อาสาผมอ่านเป็นอาญาไปแล้วแว่นยี่ห้ออะไรวะเนี่ย ทำไมอ่านตัวหนังสือผิดทั้งวันเลย
ครับผู้นำของเราหมายเลข99และ25ฮะตอนนี้ยืดออกมาจากกลุ่มแล้วครับตอนนี้ที่สนุกก็คือกำลังไฟของกลุ่ม B
คุณแมนคุณเอแมนบอกว่าลุ้นดูใครจะทะลุไม่ลุ้นแข่งขันแล้วลุ้นทะลุอย่างเดียว
เอง <laughs> มันคือเสน่ห์ในการรับชมการแข่งขันของรายการยามาฮ่านี่แหละฮะคือการทะลุ
นะครับ วรัตนี่ของแท้เขาบอกของแท้แสดง
ห้องแรก
ของจริง เอาละครับตัดทรานสปอนเดอร์ครับวรัตน์เรืองเดชครับ
มาบียังไง
และตอนนี้ครับผู้ที่ทำความเร็วสูงสุดในทางตรงเป็นนิติบุตรสกุลอุดมธรรมครับ
ครับ
237.4 เป็น MT Top Speed ตอนนี้ครับ
ครับ
ดูว่าจะทะลุหรือเปล่า
คลาสบีอุ้ย2 นาที 02ยัง
ยังเกือบแล้วนะบีเกือบแล้วนะ
อยู่
เอาละครับ ใครที่ โอ้โห ทุกท่านครับ หืดขึ้นคอ27หวานเย็นสู้ๆ27รุ่งทรัพย์นิติพัฒน์ครับกองเชียร์พิมพ์มาเลยครับ
ครับ
พี่นิว99สุดยอด
อ๋อนี่ไงที่พี่อุ้ยถามว่ามีคันหนึ่งที่วิ่ง81นะเขาออกไปแล้วชาคริตวีรชา
ออกมาแล้วใช่ครับรถเขามีปัญหาตอนโค้ง3พอดี
น่าจะมีเหตุแหละครับเพราะว่ารถน่าจะมีปัญหา
ครับตกใจเลยเข้าโค้งด้วยความเร็ว 81
ตกใจเลยเข้าโค้งความเร็ว81
ยังไม่เข้าโค้งด้วยนะ
ยังด้วย
ก่อนถึงโค้งเลยนะยกก่อนเลย
น่าจะมีปัญหาออกจากการแข่งขันไปฮะน่าเสียดายครับสำหรับทีมงานหมายเลข71นะฮะ
ครับ
ตอนนี้ที่ปิ่มๆอยู่มี2คันนะครับ
ครับ
มี2คันที่อาจจะไปเป็นคลาส A ในปีหน้า
ใช่ฮะ
ฉะนั้นแล้วทีมงานรีบทำการบ้านให้ดีนะครับ นะครับเพราะว่าเดี๋ยวไม่ทัน
ในภาพของเราตอนนี้จับอยู่ในน่าจะเป็นในกลุ่มผู้นำฮะ
ครับ
เป็นหมายเลข25และ917ครับทัศพิงพิทยากุลและจตุพรตั้งรัตนวาลีฮะในภาพของเราตอนนี้ครับ
ครับ โอ้นี่ถ้าขี่นำขนาดนี้เป็นผู้นำแถวบ้านผมเลยไหมครับเป็น
ฮะ ได้เหรอ
ครับเป็นสมัครผู้ใหญ่บ้านเลยครับนำขนาดนี้ นะฮะ แข่งทั้งหมด5รอบสนาม
5 รอบครับตอนนี้เหลือการแข่งขันอีก3รอบนะฮะในรุ่นของ Yamaha MT 680 Class A และ B ฮะนี่ฮะผู้นำของเราวรัตน์เรืองเดชขี่แบบยาวๆฮะโอ้ยนำยาวจริงวรัตน์เรืองเดช
ยิงครับ วรัตแบบนำโอ้โหนี่ ทิ้งเหมือนแฟนเก่าเลยนะครับไม่หันมามองไม่มีเยื่อใยเลยครับ
ไม่มีเยื่อใยด้วย
โอ้โห
โอ้ทิ้งแบบนี้ โอ้
คุณเปรียบเทียบได้แบบผมเห็นภาพเลยนะเมื่อกี้
คือทิ้งไม่คิดถึงกันเลยอ่ะโอ้โห one night stand อ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
ทิ้งแบบนี้เลยอ่ะ
<laughs> อันนี้ประสบการณ์พี่ใช่ไหมประสบการณ์ตรง
ตายแล้ว ใช่ครับ
มาผ่านหน้า grandstand มาแล้วครับ เหลือ2รอบสุดท้ายครับ
ครับ
1.649 นี่คือ gap ที่ห่างกันระหว่างวรัตน์แล้วก็ ทัศน์ใช่ไหมพี่คุณพัฒนะ25
เรากำลังจะประกาศต้อนรับคลาส
เอาอีก
A ในอนาคตแล้วนะครับ
ยัง
อ๋อยังเหรอยังอ่ะโหใจหายใจหาย
พี่นิติบุตรสกุลอุดมธรรมฮะ2 นาที 01แล้วพี่ เอา
ครับ
อีกนิดนึงฮะ
ท่านพี่ครับ เอาละฮะตอนนี้ฮะเหลืออีก2รอบสนามนะครับ
นี่ฮะในภาพของเราตอนนี้กล้องจับอยู่ที่พี่นิติบุตรสกุลอุดมธรรมหมายเลข40นะฮะและหมายเลข35นิติพัฒน์อาสาฮะ
ครับ
แต่อะไรฮะ
แต่ว่าในรอบที่ผ่านมาครับคนที่ทำเวลาต่อรอบได้ดีกว่าไม่ใช่ผู้นำนะครับ
ครับ
คุณทัศน์นะครับพึงพิทยากุลหมายเลข25ขี่เวลาต่อรอบได้ดีกว่าผู้นำฉะนั้นแล้ววรัตน์เรืองเดชอาจจะไม่ใช่ the winner ในสนามนี้ก็ได้
โอ้แต่ระยะห่างไกลอยู่นะ
ผมต้องบอกก่อนเลยครับไม่อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ ตอนนี้หมายเลข25ทำเวลาเป็น best lap ในรอบที่ผ่านมาครับเนี่ยฮะสีชมพูขึ้นหน้าจอเลยครับคุณรักทุกท่านครับฉะนั้นแล้วครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
เร็วกว่าเกือบวิกับการแข่งขันอีก 2รอบที่เหลือั
ตอนนี้กำล งใจของวรัตน์อยู่ในกองเชียร์เลยครับคอมเมนต์กระหน่ำกันมาเลยครับหุยกองเชียร์วรัตน์สวยอะ
ทำไมโอ้ยสวยเหรอ
คุณแอมอะ โอ้ยโปรไฟล์งามมาก
โอเคครับรอบสุดท้ายครับ
อ่ะ
final lap ครับ
ครับ
อุ้ยคุณทิชาการก็สวยเฮ้ยกองเชียร์วรัตน์มีแต่พิตตี้ว่ะเฮ้ย เอาครับ224ขึ้นโพเดียม
ในรอบที่ผ่านมาคนที่เร็วที่สุดคือหมายเลข
มี
99 ครับวรัตน์เรืองเดช
ครับ
1 นาที 52.286
ผู้นำดีแล้วครับ
นี่ไปลุ้นพี่นิติบุตรดีกว่ามาแล้วฮะในภาพของเรา
ครับ
หัวแถวคลาส B ฮะพี่นิติบุตรยังไงฮะผ่านโค้ง 12 มา
เอาละครับ เอาละครับตอนนี้ครับลุ้นตุ้มตุ้มต่อมแล้วครับ
ยังไงฮะ
เอาละครับ
ปั๊บ
ปั๊บ
เอ้ยยังอยู่ยังอ้ยู่
โอ
ยังอยู่ยังอยู่
ย โอ
ยังอ้ยู่
ยโอ้ย แม่คลาสบีนี้สามัคคีชุมนุม
ใช่ครับ
<laughs>
โอ้ยนี่คือ apex ของสนามช้างมีการเปลี่ยนแปลงด้วย
ใช่ครับ
เมื่อก่อนจะค่อนข้างเรียบเดี๋ยวนี้ขึ้นไปไม่ได้แล้วใช่ไหม
ใช่ ไม่ได้แล้วตอนนี้ ถ้าหลุดก็หลุดไปเลย
หลุดไปเลยใช่ไหมครับเพราะว่ามันมีความปรับเปลี่ยน
อย่าไปสู้อย่าไปสู้
ครับ ชันฮะเหมือน apex อะไรนะเรียกอะไรนะมิซาโน่
โค้ง ใช่ครับ Mizuno Curve แล้วตรงนี้อันนี้คือผู้นำใช่ไหมพี่มิก
ใช่ฮะอันนี้เป็นหมายเลข 99 ครับวรัตน์เรืองเดชผู้นำของเรานะฮะในรุ่นของ
โอ้โห
MT 680 Class A ครับ
คนเดียวหล่อๆเลยนะ
ยาวๆฮะ
นี่ครับห่าง 2.1 วิเอาไปแล้ว แล้วก็สบายสบายครับ
27 การาดนั่นแหละไปรอแล้ว parc fermé เรียบร้อย
ส่วนนี้คือ battle อันดับที่2บนโพเดียมเหรอคู่นี้
2 นาทีตรง200 B อ่ะ B
รุ่นต่อไปนะฮะเตรียมตัวไว้ด้วยนะครับที่จะทำการแข่งขันต่อนะครับในรุ่นของ Yamaha Aerox Class A และ B นะฮะทำการแข่งขันในรุ่นต่อไปเตรียมตัวไว้ด้วยนะฮะ
แล้วก็จบเรียบร้อยครับผม 99 รับธงเป็นคนแรกจบ winner podium ครับเกเมเก
โอ้ ต้องบอกว่ายินดีกับหมายเลข 99 และทีมงาน27 การาดด้วยนะฮะเก็บที่
ครับผม
1 ไปเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับวรัตน์เรืองเดชนะฮะ และอันดับ 2 ครับเป็นหมายเลข 25 ครับทัดพิงพิทยากุลครับในคลาส
ครับ
A อันดับ 3อ๋อยังไม่เข้าเหรอ อันดับ 3 หายไปไหน
มาแล้วมาแล้ว 917ครับ
อันดับ 3 หมายเลข 917 ครับจตุพรตั้งรัตนวาลีครับจากทีม27
ครับผม
Garage Racing Division นะฮะแล้วก็อันดับ 1 ในคลาส B ครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะฮะสำหรับหมายเลข 40 นิติบุตรสกุลอุดมธรรมจะเก็บอันดับ 1 ในคลาส B ได้ไหม โอ้โหแล้วยินดีกับหมายเลข 40 ด้วยนะฮะเก็บที่ 1 ในรุ่นคลาส B ไปนะครับนิติบุตรสกุลอุดมธรรมใช่ฮะ
จบเรียบร้อย ครับผม
จากทีม
โอ้ย
40 Garage and Friend ครับและอันดับ 2 ในคลาส B คือหมายเลข
เดี๋ยวจะไป
35 ครับ
ครับ
35 นี่นิติพัฒน์อาสา CP2 Racing Team ครับ และอันดับ 3 ในคลาส B คือหมายเลข 9 ครับ ไซซ่านะฮะจากหวานเย็น Racing Team ฮะ
เดี๋ยว 3 คันที่จะเข้า parc fermé ใน Overall ครับ พี่มิกกี้ครับหมายเลข
ครับ
99 ครับผมสำหรับวรัตน์เรืองเดชครับ หมายเลข 25 ครับ ทัศน์พิงพิทยากุล แล้วก็หมายเลข 917 นะครับ คือแค่ 3 อันดับ Overall ครับ ที่จะไปเข้า parc fermé แล้ว